ค่ะสำหรับชุดการแสดงถัดไปค่ะชุดการแสดงที่สองชื่อว่าชุดการแสดงสร้างสรรค์บทเพลงส่งเสริมการท่องเที่ยววัดพระบาทวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วตั้งอยู่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นวัดที่มีความงดงามและโดดเด่นทางด้านสถาปัตยกรรมและทัศนียภาพที่อยู่รอบวัดค่ะเป็นวัดที่รอบล้อมแวดล้อมไปด้วยขุนเขาที่สลับซับซ้อนและบรรยากาศของสายหมอกที่ปกคลุมเกือบตลอดทั้งปีค่ะจึงทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสถึงความงดงามความสงบและความศรัทธาไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับบทเพลงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนี้ได้ประพันธ์บทร้องและทำนองขึ้นในรูปแบบดนตรีร่วมสมัยค่ะซึ่งผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีไทยเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคอีสานและเครื่องดนตรีสากลซึ่งการแสดงในชุดนี้ค่ะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามช่วงค่ะโดยช่วงแรกค่ะจะสะท้อนให้เห็นถึงทัศนียภาพ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะเป็นการบรรเลงโดยไม่มีบทร้องจะใช้ดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือที่มีท่วงทำนองอ่อนหวานสื่อถึงความผ่อนคลายและความสงบเปรียบเสมือนอยู่ท่ามกลางภูมิทัศน์บนทิว บนเขาสูงนั่นเองค่ะ ในช่วงที่สองค่ะตำนานและความศรัทธาในช่วงนี้ค่ะจะผสมผสานระหว่างดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือและดนตรีสากลโดยบทร้องจะกล่าวถึงตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับลูกแก้วที่ลอยอยู่บนฟ้าและหายลับเข้าไปในถ้ำบนยอดผาชาวบ้านค่ะจึงเชื่อกันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุจึงทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนค่ะ ส่วนในช่วงการแสดงที่สามนะคะภูมิปัญญาภูมิสถาปัตยกรรมและส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะจะใช้ดนตรีไทยค่ะดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือดนตรีพื้นเมืองภาคอีสานดนตรีสากลผสมเข้าด้วยกันค่ะและสอดแทรกทำนองลายโปงลางกาบเต้นกอนสื่อถึงช่วงเวลาการก่อสร้างวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วบทร้องค่ะจะกล่าวถึงสถาปัตยกรรมที่สะท้อนถึงคุณค่าทางศาสนาและศิลปะค่ะ และในช่วงท้ายของเพลงนี้ค่ะจะกล่าวถึงการเชิญชวนให้ผู้คนมากราบไหว้สักการะและชมความงดงามของพุทธศิลป์ที่แฝงไว้ด้วยปรัชญาธรรมนั่นเองค่ะน้องพิงกี้
ซึ่งในการแสดงชุดนี้เรียกได้ว่าครบองค์ประกอบเลยค่ะ มีทั้งสถาปัตยกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งสื่อถึงซอฟต์พาวเวอร์ในหัวข้อซอฟต์พาวเวอร์ของเรานั่นเองค่ะ
และตอนนี้ค่ะเชื่อว่าทุกๆท่านพร้อมที่จะรับฟังนะคะในส่วนของชุดการแสดงสร้างสรรค์บทเพลงส่งเสริมการท่องเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วขอเรียนเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ลูกแก้วลอยอยู่เหนือฟ้า ส่องแสงลับตาหายไป เป็นตำนานเล่าขานมาไกลถึงวันนี้ เชื่อกันว่านั่นเป็น พระบรมสารีริกธาตุเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นมงคล เรื่องราวของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว แสงแห่งพุทธธรรมนำทางผู้คนมากมายเกิดศรัทธา น้อมถวายบูชา ด้วยใจ นำทางด้วยแสงพุทธธรรมศูนย์รวมจิตใจให้เกิดพลัง ดังแสงสว่างยึดเหนี่ยวจิตใจ พบความสงบ ลูกแก้วลอยอยู่เหนือฟ้า ส่องแสงลับตาหายไป เป็นตำนานเล่าขานมาไกลถึงวันนี้ เชื่อกันว่านั่นเป็นพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นมงคล เรื่องราวของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว แสงแห่งพุทธธรรมนำทางผู้คนมากมายเกิดศรัทธ น้อมถวายบูชา ด้วยใจ นำทางด้วยแสงพุทธธรรม ศูนย์รวมจิตใจให้เกิดพลัง ดังแสงสว่างยึดเหนี่ยวจิตใจ พบความสงบ
ดินแดนสร้างสรรค์ทางธรรม งดงามตระการตา ประดับประดาสถาปัตยกรรมเจดีย์ทองหลากสีสัน ปริศนาธรรมคำสอนเจริญสติภาวนา หลากสีสัน ปริศนาธรรมคำสอนเจริญสติภาวนา คุณค่าของศิลปะไทย
วิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ รูปทรงมองเห็นเด่นตระการรูปขาวบริสุทธิ์ประดิษฐานซ้อนอยู่เหนือฐานดอกบัว ผู้คนหลั่งไหลด้วยจิตศรัทธากราบไหว้บูชาขอพร คลายทุกข์ใจสงบ ก้าวหน้าสำเร็จในการงานสุขภาพกายใจเบิกบานวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
นะโมพุทธายะคาถาบูชาศรัทธากราบไหว้ขอพรคลายทุกข์ใจสงบก้าวหน้าสำเร็จในการงาน สุขภาพกายใจเบิกบาน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อยากกลับมา วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
ค่ะเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะสำหรับชุดการแสดง การแสดงสร้างสรรค์ค่ะบทเพลงส่งเสริมการท่องเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแหมน้องมิกกี้ค่ะฟังแล้วอยากไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าสวยงามบรรยากาศทิวทัศน์นะคะเรียกได้ว่า